ก็น่าจะไปผิดที่
ครับ
<laughs> ค่ะท่านค่ะงั้นเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ และช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านสู้เพื่อบ้านเมืองก็กลับมาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะทาง เอส เอ็ม เอส นะคะที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ โดยพิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ และทางโทรศัพท์ค่ะที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสาม และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสี่ ค่ะ พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาแสดงความคิดเห็นทางโทรศัพท์ร่วมกันค่ะ ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ ท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นได้สองช่องทางนะคะ ในช่วงนี้คือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ พิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ และทางโทรศัพท์ค่ะที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสาม และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสี่ ค่ะ ขณะนี้สายเข้าแล้ว สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยิน
เชิญ
ครับเชิญ
ค่ะ
เลยครับเชิญเลยครับ
เลยครับ
ผมผมเป็นเยาวชนจากอำเภอสะเดาเคยโทรมาครั้งหนึ่งตอนชุมนุมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็
ครับ
ชุมนุมผมไปประจำนะ
ครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาก็ไปครับ
ค่ะ
ครับ
ผมอยู่อำเภอสะเดาไปเป็นผู้ประสานงานพันธมิตรสะเดาครับ
นะครับ
ครับผม
ไปกันสิบห้าคนได้ครับ
ครับ
คือผมอยากพูดถึงเมื่อกี้เปิดไปดูบูสกายเห็นสุเทพปราศัยอยากจะอ้วกครับ
เอา
<laughs> คือว่าโอ้โหผมเป็นนู้ผมไม่ผมถูกกลั่นแกล้งก็คดีนี้ไงก็ไม่ผิดอยู่แล้วคุณสู้ไปเถอะคุณอย่ามาโวยวายเลย ใช่ไหมคนอื่นถูกมากกว่าคุณอีกก่อการร้ายเลยเป็นนายกให้คนนี้เป็นรัฐบาลโกงกินเนาะโอ้ยคดีแค่นี้มาโวยวายกันตายประชาธิปัตย์อะไร
ค่ะ
พวกผมถูกก่อการร้ายถูก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงยังไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมสุเทพ
ครับ
ถึงมีเมื่อกี้กันคุณรุ่งกันส่งเอเอสบอกว่าเบื่อจังอะไรทะเลาะกันหน้าจอใช่ไหม คือผมก็ คือเขาก็เขาก็ถามไงว่าเพราะโหวตโนนี่ทำให้ประเทศวุ่นวายผมก็บอกว่าประชาธิปัตย์ไม่เคยชนะทักษิณเลย ตั้งแต่ปีสี่สี่ก็แพ้ทักษิณปีสี่เก้าก็ทักษิณปีห้าหนึ่งก็แพ้ทักษิณปีห้าสี่ก็แพ้ทักษิณและชาตินี้ก็แพ้ทักษิณทั้งชาติถ้าเป็นอยู่แบบนี้ครับประชาธิปัตย์จริงครับก็ผมตอบโต้ด้วยความจริงใช่ไหม
ค่ะ
คือประชาธิปัตย์สมัยเป็นรัฐบาลบอกว่าอะไรอะ อะไรตอนนี้มาบอกว่าทักษิณโกงโกงก็สุเทพเนวินก็โกงจะตายเป็นรัฐบาลต้องพูดความจริงกันต้องเอาต้องปฏิรูปประเทศไม่ใช่โอ้โหแบบนี้มันไร้สาระครับครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เยาวชนก็ฉลาดเดี๋ยวนี้
มี <laughs>
รับรองพรรคการเมืองไปไม่เป็นอ่ะ
ก็ติดตามนะคะติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
อืม
ทุกช่อง สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอสุวัฒน์
ครับจากเพชรบูรณ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านวรินทร์คุณพัชชาศรีรัตน์นะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ เรื่องงานวันเฉลิมห้าธันวามหาราชที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็เป็นที่ประจักษ์ทุกอย่างแล้วค่ะว่า มีขบวนมีขบวนการล้มเจ้าจริงๆและในส่วนตัวของหนูก็คิดว่ามีจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
จากพฤติกรรมต่างๆในวันนั้นทั้งวันน่ะนะคะ ไม่ใช่แค่พูดผิดแค่ช่วงเช้าที่ถวายพระพรหรอกค่ะ
ค่ะ
กลางคืนที่จุดเทียนก็ คำว่าหาที่สุดไม่ได้ยิ่งลักษณ์ก็อ่านเป็นว่าหาที่สิ้นสุดไม่ได้ค่ะ นี่ก็ไม่ได้จับผิดนะคะเพราะหนูก็ฟังทุกคำพูดเหมือนกันมันต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเหมือนของเขมรไงคะ ที่
ครับ
อะไรนะคะบนเวทีนะคะ
ครับครับ
หนูก็ลืมชื่อไปแล้วหนูเคยโฟนอินมาเหมือนกันมันต้องการให้เป็นอย่างนั้นน่ะนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดแล้วว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะทำยังไงที่จะ บนเวทีเสอ้ายนี่ก็ชัดเจนมากที่ทักษิณเอ่ยถึงพระนามพระองค์ท่านเลยอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วเรื่องแก้ธรรมนูญน่ะนะคะ
ครับ
เรื่องรัฐธรรมนูญเท่าที่หนูจำได้ท่านวรินทร์คะ
ครับ
ถ้าหนูจำไม่ผิดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านตัดสินว่าถ้ามีหลักฐานใหม่ให้ยื่นเข้ามาใหม่อีกไม่ใช่เหรอคะ
ก็มันมีหลักฐานใหม่ที่ไหนแล้วมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วมันก็เรื่องเดิมนะไม่ใช่เรื่องใหม่อะ
ค่ะค่ะแล้วจะ
เพราะว่าเขาเดินวาระสามก็คือเรื่องเก่านั่นแหละ
ค่ะแล้วเราอย่างนี้สมมติว่าถ้ามันจะลงวาระสามจริงๆนี่พวกเราก็ต้องลุกขึ้นสู้อีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เรามีหน้าที่รักษารัฐธรรมนูญไม่ใช่ลุกขึ้นสู้นะ
ก็
เรามีหน้าที่รักษารัฐธรรมนูญครับ
ค่ะปกป้องรัฐธรรมนูญถูกแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ก็ภาคประชาชนอีกใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็หน้าที่ของประชาชนก็มีหน้าที่
ครับ
รักษา ม
ครับ
ีหน้าที่ใช้สิทธิของตัวเองตามรัฐธรรมนูญนะคะท่านค่ะ
ครับรัฐธรรมนูญครับ เชิญครับ
ค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์พัชชา
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
ท่านสววรินทร์
กระต่าย ครับ
ท่านอาจารย์หมอและท่านผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดือนมหามงคลของพระสงฆ์นิกรทั่วไทยและทั่วโลกคือเดือนธันวาคมนะครับ แต่มีอมนุษย์ตนหนึ่งที่อิจฉาตาร้อนทนไม่ได้
ค่ะ
คล้ายไฟท่าแตก รีบทำลายความสุขของประชาชนและสถาบัน โดยรีบแก้รัฐธรรมนูญวาระสามทันที และใช้สื่อที่เรียกว่าทุรชาติ หรือชาติชั่วจาบจ้วงสถาบัน ขอประนามมติชั่วหรือมติชินดังนี้ มติชินสิ้นชาติศาสนา ไร้จรรยากล้าทำตกต่ำได้ หลายครั้งนี้ที่หมิ่นแผ่นดินไทย เลวกว่าใครมีนัยยะทรพี วาจาชั่วมัวหมองตีสองหน้า สื่อขี้ข้าชั่วช้าเปรตหน้าผี เนรคุณบุญหายไม่ตายดี ทรพีขี้ช่อต่อแผ่นดิน สื่อที่ขายให้นักโทษช่างโฉดเขลา เลวใดเท่าเฝ้าย่ำยีไม่มีสิ้น กรอนส่อเสียดเหยียนหยามประนามชิน หนักแผ่นดินสิ้นความดีสื่อที่เลว สื่อขายตัวชั่วช้าเลวสามาน สื่อล้างผลาญมารนรกต้องตกเหว อนันตริยกรรมเพราะความเลว สื่อแหลกเหลวเปลวไฟบรรลัยกัน สื่อชั่วร้ายใหญ่กล้าหมิ่นราชา เลวสุดล่ากว่าใครชั่วร้ายนั่น มติชินสิ้นชาติอนาถกัน ชั่วของมันนั้นลงเปลอเวจี ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนมากเลยว่าบทสรุปของคนที่ทำไม่ดีอืมค่ะ
ครับ คุณกระต่าย คุณกระต่ายครับครับ
ก็ สายค่ะ สายต่อไป สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านสวทั้งสามท่านเลยนะฮะ
ครับครับ
ครับผม
สวมีความหมายหลายความหมายอย่างที่ว่าเคยล้อล้อเล่นๆกับน้องวิชาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เออก็ทีนี้คำว่าวันนี้ประทับใจอาจารย์หมอ
ครับ
นะฮะได้เปรียบเทียบว่าคำว่าสุนัขรับใช้นะครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆว่าตรงกับประเด็นที่อยากจะคุยมานานผมพยายามติดโทรมาทั้งสองอาทิตย์ไม่ติด ครั้งที่แล้วติดพอดีว่ารอสายอยู่พอดีตั้งใจว่าก็เข้ามาพอดีอีกเนี่ยก็เลยสละไปวันนี้โชคดีนะโทรติด
ครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้สสในความหมายนะฮะของทักษิณเนี่ยนะฮะสสมีอยู่สองความหมาย ถ้าในรัฐสภาในสภานะฮะสส ของทักษิณก็คือสัตว์เลี้ยงที่แสนเชื่อง
อืม
นะครับ แล้วก็สำหรับนอกสภานะฮะสสในความหมายของนอกสภาพวกที่เรียกว่าควายแดงอะไรกันไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
คนพวกนี้ก็คือพวกสัตว์มนุษย์ที่สั่งได้ นะในความหมายของเขามีสองนี้เพราะว่าคนอย่างทักษิณเขาไม่มีเพื่อน นะฮะไม่มีลูกน้องไม่มีที่ข้าฮะเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เป็นเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงที่สั่งได้สัตว์เลี้ยงที่แสนเชื่องเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าจำได้นะครับถ้ามี คนเสื้อแดงที่ฟังอยู่ นะฮะเรื่องนี้อาจารย์หมออาจารย์วรินทร์คง ยืนยันได้ ก่อนที่จะไปตั้งทิ้งพรรคพลังธรรมไปตั้งพรรคไทยรักไทยอ่ะ ทักษิณพูดคำหนึ่งพูดว่าอะไรฮะ กูไปหลอกมันดีกว่าพวกมันโง่
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พวกคุณเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยนะเออคุณคุณคุณจะเปิดหูเปิดตานะเปิดสมองนะอย่าเห็นแต่เพียง เศษเสี้ยวเงินเศษเสี้ยวอะไรที่มาที่เข้ามาหวานให้คุณ มันทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนคุณตั้งสตินึกบ้างว่าประเทศชาติเราเนี่ย ปกครองเลยนะเอ่อโดยพระบารมีพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาเนี่ยสงบสุขมากี่ร้อยปี
ค่ะ
คานมาเมื่อมาหกเจ็ดปีที่ผ่านมานี้ มาถึงบ้านเมืองถึงลุกเป็นไฟขนาดนี้ ใช่ไหมครับ แล้วที่อาจารย์หมอกรุณายกเรื่องเหตุสิบสี่ตุลาเรื่องของตำรวจมาเนี่ยผมก็มีเกร็ด อันหนึ่งจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาในสมัยนั้นน่ะ
ค่ะ
ทั้งสิบสี่ตุลาในช่วงนั้น เออทุกท้องที่ก็จะมีตำรวจดีตำรวจเลว นะฮะแต่ตำรวจเลวก็มากกว่าที่ข่มเหง รีดไถอย่างที่ไม่เคยอาจารย์หมอกรุณาเล่าหรือเอ่อที่บอกว่าเด็กบนตีกบาลน่ะนะฮะแต่เพิ่มผมมีตำรวจคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เอ่อช่วงหลังสิบสี่ตุลาเนี่ย พอเดินมาเจอได้จังหวะจริงๆเขาดักตีจนกระทั่งปางตายนะผูกกับต้นไม้ ผูกรถตีตีแล้วจนกระทั่ง ไม่รู้ว่าคงไม่รอดนะฮะแต่ก็ยังคลางได้ คนเดินผ่านไปมาช่วยผมด้วยผมเป็นตำรวจ
ค่ะ
นะฮะและอีกที่หนึ่งอยู่ที่บางรัก นะฮะมีตำรวจคนหนึ่งจราจรเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้กรุณายกมาเนี่ย จับรีดไถ ไม่เจอทีนี้เจอกลุ่มคนที่มัน มันหลังสิบสี่ตุลานั่นแหละช่วงช่วงช่วงหลังสิบสี่ตุลานั่นแหละ
ค่ะ
ไอ้เจ้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่ตำรวจตัวนี้ยืนอยู่มันก็ใส่เลยกัน ตำรวจคนนี้ยืนอยู่ที่ไหนไปมันซ้อนสองนะฮะชกเข้าชกเข้าเลยแบนเลยป้องแล้วก็ไป นะฮะมีโอกาสวันไหนเจอมาไหนก็ชกก็ป้องเลยจนกระทั่งตำรวจเองต้องขอย้าย
ย้ายหนี
ย้ายท้องที่อะฮะ
ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพวกคุณเนี่ยนะคุณคุณทำอะไรนองสักวันหนึ่งเขาก็ต้องรบแบบโจรนะครับเพราะคุณตำรวจคุณไม่เหลือประชาชนหรอกนะฮะเออนายปลอดประสบหายไปไหนฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่เคยเห็น ที่มาแอบอ้างบอกว่าอะไรนะกูไม่กลัวมึงมันไม่ใช่ เพราะแถมนิดหนึ่งฮะจริงๆแล้วหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านท่านตอบว่าเออพลเอกชวลิตแล้วบอกว่ากูไม่กลัวมึง แต่ที่สิ่งที่ไอ้เจ้าปลอดประสบแล้วก็ไอ้พวกเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยมันมาใช้มันใช้คำนี้ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์มีเขียนอีกคำหนึ่งอีกบทหนึ่งเขียนว่ากูยอมแพ้คนหน้าด้าน
ค่ะ
แต่พวกนี้นอกจากว่าเอาเอาเคล็ดวิชาของเอ่อของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์มาแล้วความหน้าด้านแล้วพวกนี้ยังเพิ่มเติมวิชาเข้าไปก็คือเอ่อความตอแหล มันก็ต้องตอแหลหน้าด้านนะฮะ มันถึงเอาแต่หน้าเพราะว่าแม้แต่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ยังบอกยอมแพ้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะโอเคนะครับขอบคุณทั้ง
ขอบคุณ
ครับ
สามท่าน
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชชา
ครับ
คุณวารินและคุณหมอสุวัฒน์
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเออเขาบอกว่า จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ไอ้เหลิมมันพูดกับพวกมันเนี่ยว่า
ค่ะ
ให้เป็นผลดีประชาชนผมถามว่าเป็นผลดีกับประชาชนตรงไหนครับคุณวรินทร์
ครับผม
มันมันไม่มีหรอกครับประชาชนก็ไม่ได้เคยเรียกร้องเนี่ยฮะ คนที่เรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญนี่คือรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลกำลังทำอยู่ฝ่ายเดียวทุกวันนี้ ก็กำลังจะป้ายให้ประชาชนอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม ประชาชนเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ ทีนี้เนี่ยมันดูแล้วเราจะต้องเตรียมกันให้ ให้ดีๆอ่ะคราวนี้พูดง่ายๆอ่ะ
ค่ะ
ดูดูแล้วว่าต้องเตรียมกันอย่างมโหฬารเลยนะครับปล่อยไว้ไม่ได้หรอก แล้วเนี่ยท่านรู้ไหมไอ้โกติพอทุ่มมาฟ้าเนี่ยไปรวน เวทีของประชาธิปัตย์ที่รังสิตอีกแล้วเห็นไหม
ครับ
เนี่ยมันคืออะไรฮะผมถามหน่อยดิ รัฐบาลคุณทำอะไรอยู่อะ ไปรวนเขามีอาวุธไปสิบกว่าคนตำรวจเข้าไปรวบ รวบเสร็จพวกมันไปบีบตำรวจให้ปล่อยเนี่ยคุณดูดิประเทศไทยเป็นอย่างนี้เหรอ อดุลทำอะไรอยู่อดุล น้องดุลว่างไหม หรือกลัวคุณแม่ตบหน้าถ้าไปทำอ่ะ ดีแต่มาโกงประชาชน
ค่ะ
นี่ไงนะครับประเทศไทย เขาจะจะไปประชาธิปัตย์หรือใครก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะไปพูดอะไรจะไปทำอะไรเนี่ยมันสิทธิ์ของเขาทั้งนั้น ไอ้พวกเวรนี่ไปคอยรังควานเขา ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยประชาธิปัตย์นะแต่ผมเห็นด้วยกับการที่เป็นสิทธิ์ของคนไทยจะไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ปล่อยพวกอันธพาลพวกนี้เข้าไปรังควานเขา
ค่ะ
ผมจะดูข่าวพรุ่งนี้ที่จะลงว่าไง นะฮะ
ครับ
อันธพาลกลุ่มกลุ่มนี้ไอ้โกตีนี่แหละนะ แล้วตำรวจตำรวจให้ปล่อยนะอาวุธครบมือนี่คืออะไรครับประเทศไทยเหรอ
ค่ะ
อดุลอดุลตื่นหน่อยนะอดุลนะอย่าให้พวดเอาขาไปแหกตา แล้วจะสะดุ้งตื่นขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สายต่อไปค่ะ สามารถพูดได้เลยนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านทั้ง
เชิญครับ
ค่ะ
สาม
เชิญครับ
สวัสดีครับ
อาอยากถามความเห็นสักนิดหนึ่งไอ้ที่ว่าศาลท่านอนุมัติให้รัฐบาล กู้เงินมาช่วยน้ำท่วมน่ะ แล้วมันหายไปอย่างเงี้ยศาลรับผิดชอบด้วยไหม อยากให้ตอบหน่อยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไอ้กู้เงินมาซื้อข้าวเนี่ย ที่ใครใครอนุมัติเนี่ยตั้งหรือศาลหรืออะไรอนุมัติให้มากู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศไทยติดหนี้ติดสินทุกวันเนี่ยศาลต้องรับผิดชอบกับรัฐบาลชุดนี้ไหม อยากให้รับด้วยนะคะอยากให้รับด้วย
อืม
คือคือครับ
อนุอนุมัติให้มันกู้แล้วก็ต้องรับผิดชอบกับมันด้วยที่มันไปผ่านหมดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ กรณีครับ
ค่ะก่อนจะรับสายต่อไปเดี๋ยวขอตอบก่อนนะคะ
ครับกรณีกรณีการตัดสินคดีของศาลนะครับ
ค่ะ
ความผิดความถูกมันอยู่ที่พยานหลักฐาน
อืม
คือเวลาจะเสนองบประมาณเนี่ยรัฐบาลก็จะเอาข้อมูลของรัฐบาลไปให้ทีนี้บังเอิญคนที่เชี่ยวชาญทางด้านงบประมาณและการเงินการคลังเนี่ยภาคประชาชนไม่เข้มแข็งถ้าเข้มแข็งก็ต้องเสนอหลักฐานเข้าไปในศาลเหมือนกันสมาชิกรัฐสภาก็เหมือนกันต้องต้องต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ชัดเจนถ้าถ้าไปไปไปฟ้องศาลเมื่อไหร่นะศาลก็ถือว่าการจัดสรรงบประมาณการหารายได้มาใช้ในประเทศเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ค่ะ อืม
ศาลก็จะอาจจะต้องต้องอนุ